โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเสียงผมมันเบาไปหรือแปลกๆบางครั้งก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายนะ เสียงมันก็จะแปลกๆไปนิดนึง ก็ไปชมคลิปกันเลยนะ ไปกัน โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในแมปนี้กันนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนสองคนนะ แต่ไม่ใช่สองคนกับที่ผมเคยเล่นออกคลิปปกตินะ อันนี้เป็นเพื่อน เพื่อนสนิทเลย อืม ก็แมปนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็อาจจะเล่นไม่เก่งมากก็ขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ ปกติก็ไม่ได้เล่นแบบนี้อ่ะ <laughs> อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายก็ ถ้ามีอะไรแนะนำผมก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวผมจะอาจจะไปทำตามก็ได้ จะได้เล่นเก่งขึ้น เพราะแบบนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นได้ประมาณสองวันนะ ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ก็จะมาลองเล่นกับเพื่อนผมสองคนนะ ในเซิร์ฟ ใช่ใช่ เป็นเซิร์ฟบี ก็ต้องหาเพื่อนผมก่อน นี่ เออ <coughs> โอเค นี่ก็เป็นเพื่อนผมสองคนนะ ก็คนไทยแหละ ใช่ ใช่ใช่ โอเค ก็เล่นไม่ค่อยเก่งมากนะ ก็พอเล่นเป็นอยู่ บางครั้งอาจจะกระตุกบ้างก็ขออภัยนะ ก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน ก็เล่นไม่ค่อยเก่งมากก็พอได้อยู่นิดนึง โอ้กลางกันนะเขต <coughs> เอ็งโดนแล้ว อืม โอเค โอ้ โอเค โอเค อืม อันนี้เพื่อนผมคนนี้เขาก็จะ ทำคลิปเกี่ยวกับแบบนี้นะช่วงนี้ ก็ เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ใช่ โอ้โห ตาย ก็ฝากไปติดตามเพื่อนผมก็ได้นะ หรือ อาจจะ ติดตามอยู่แล้วก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปเหมือนกันก็ มีธุระหลายอย่าง เป็นไปได้ก็ช่วงนี้ก็ว่าจะพยายามทำคลิปให้บ่อยๆอยู่ โอ้ตายละ ไปทางไหนวะ ทางนี้วะ ไม่รู้ ไปลงไป ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่แต่ก็เจอกันอยู่ดี โอ้โอ้โห เพื่อนผมคนนี้ก็ค่อนข้างเล่นเก่งอยู่นะ ใช่ อืม โอ้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อันที่ยังไม่ใช่แล้วกัน ผมก็เล่นเป็นแต่โกโจนะตัวอื่นก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลย เลยยัง เลยยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ผมเกือบฆ่าได้แล้ว หรือผมจะกลายเป็นคนที่ตายเองเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอเค เฮ้ยเกือบตาย อืม เกือบตายแล้ว โอ้ โอ้ ตายแน่ เออ ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ โอ้ ตาย เรียบร้อย ไม่ยอม ไม่ยอม เฮ้ย อะไร เจ๋ง โดน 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 ไม่ยอม ไม่ยอม เออ โอ้ย โอ้ โดนอีกแล้ว เออ เรียบร้อย ฆ่าได้แล้ว อยากตายหลายรอบ นี่แหละสองคนนะ อื้อหือ อืม โอ้ กลางอาณาเขต ไม่ทัน โอ้โห โอ้ อ่าเอ้ยโดน โดน แต่ไม่ตาย โอ้ย โอ้ โอ้ย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะก็ อืม คอมโบอะไรก็ไม่ค่อยรู้มาก ใช่ไงล่ะ เออโดน มุราซากิ อ้าว เฮ้ย ไปโดน โอ้ย เฮ้ย โอ้ ต้องชนะให้ได้ ถึงจะไม่ค่อยเล่น เล่นไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่ค่อยเก่งก็ต้องเอาให้ได้ เออ พอได้อยู่ แหละ โอ้ย โอ้ย จะไม่โดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียว ต้องเอาคืนให้ได้ ไม่ตาย ไม่ตายแล้ว อ๋อ ตายแล้ว เย้ ฆ่าได้อีกแล้ว ยกไป ยกไป หน้ามันไม่โหลดเป็นสีเทา อืม ไม่รู้ว่าเกิดไหนแล้วก็เดินไปไง แถวนี้ไม่มีเลย โอเค ก็ ไปแล้ว ก็ถือว่าจบได้ดี ที่เราฆ่าได้ ก็ ถือว่าดีนะ ที่ผมฆ่าได้ ถือว่าเก่งอยู่ เพราะว่า ผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นเลยแบบนี้ เล่น ได้สองวันมั้ง อืม เพื่อนชวนเล่น แล้วก็เล่นก็ใช้ได้อยู่ แต่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นี้เล่นเป็นก็เป็นอยู่แค่ โกโจ ใช่ คอมโบอะไรก็ยังไม่ค่อยรู้ เล่นไม่ค่อยเก่ง ก็พยายามเล่นไปเรื่อย ถ้าใครมีเทคนิควิธีหรือยังไงก็ได้ให้ผมเก่งขึ้น ผมจะลองไปทำตามดู สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะ ผมจะไปดูเลย แล้วก็จะไปทำตาม หรือจะกดไลค์ไว้อย่างเดียวก็ได้ แค่นั้นก็ดีแล้ว แล้วสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้ว ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะ เพราะถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป บ่อยๆ ทำเรื่อยๆ ทำต่อไปแบบไม่ย่อท้อ กดติดตามและกดไลค์ไว้ด้วยนะ เป็นงั้นจะดีมาก คอมเมนต์คุณจะคอมเมนต์หรือเปล่า ผมบังคับไม่ได้หรอก แต่ถ้าทางให้ดีก็กดติดตามและกดไลค์ไว้ให้ด้วย นั่นแหละ คือกำลังใจที่ผมจะใช้ในการทำคลิป แล้วผมก็จะทำคลิปออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้น แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ จะไม่ท้อถอย ไหนๆตอนนี้ก็ เหลือผมคนเดียวในเซิร์ฟก็ มันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วงั้น โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบ หรืออยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อเวลาผมลงคลิปนะ เพราะช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปบ่อย <laughs> เพราะอาจจะถ่ายสั้นลงมั้ง อืม แต่ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์บอกวิธีต่างๆ หรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แบบวิธีเล่นอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก ถ้าคอมเมนต์ไว้ก็จะดีนะ ผมก็จะพยายามอ่านให้ครบนะ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย